เลขสามตัวท้ายของบัตรประชาชนคุณ สามารถบอกหรือทำนายอะไรได้มากกว่าที่คุณคิด ก่อนอื่นเลยก็ให้เรานำเลขท้ายของบัตรประชาชนสามตัวมาบวกรวมกันจนได้เลขหนึ่งตัว ตัวอย่างเช่นสอง ห้า หก ห้ากับหกเป็นสิบเอ็ดบวกอีกสองเป็นสิบสามให้เอาหนึ่งกับสามมาบวกกันอีกทีจะได้เป็นเศษสี่ใครได้เลขอะไรก็นำมาเทียบเลยนะครับซึ่งในตัวเลขเหล่านี้แหละครับที่จะบ่งบอกตัวตนที่ซ่อนอยู่ลึกที่สุดในตัวคุณถ้าคนที่ไม่มีความเชื่อมันจะสามารถบอกถึงลักษณะนิสัยอาชีพการงานสายทางของเราว่าจะไปในทางไหนแต่สำหรับคนที่มีความเชื่อมันหมายถึงเทวดาประจำตัวของคุณเองซึ่งคนในโลกของความจริงและคนในโลกของความเชื่อสามารถฟังร่วมกันได้ครับโดยแมงปอจะขอแบ่งเป็นสายเทวดาและสายพระราหูแล้วกันนะครับเพื่อให้เข้าใจง่ายๆสำหรับใครที่รวมผลแล้วได้หนึ่ง สี่ ห้า เก้า คุณคือสายเทวดาครับสำหรับใครที่ได้เลขสอง สาม หก เจ็ด แปดคุณคือสายพระราหูครับโดยทั้งสองสายนี้นะครับจะบอกถึงนิสัยเบื้องลึกของคุณสิ่งนี้จะคล้ายๆกับอารมณ์ที่สองของคุณถ้าคุณรู้สึกว่าคนเรามีสองอารมณ์เขาจะเป็นบุคลิกลักษณะนิสัยที่แตกต่างซึ่งมักเกิดขึ้นในวันโกนวันพระที่หลายๆท่านมักจะมีอาการแปลกๆเช่นบางคนวันพระชอบเข้าวัดสวดมนต์ทำบุญหรือบางคนในวันพระชอบกินเหล้าหรือท่องเที่ยวในยามกลางคืนเป็นต้นต่อไปเรามาดูความหมายของสายเทวดากันครับโดยสายเทวดาส่วนใหญ่มักมีความอาภัพหรือไร้คู่ในอดีตอาจจะเคยโดนรังแกอาจจะต้องเสียสละบางสิ่งบางอย่างหรือเป็นสายแบกต้องหาเลี้ยงคนอื่นมักเสียสละโดดเดี่ยวหรือซึมเศร้าหรือบางคนก็มักเจ้าน้ำตาซึ่งในชีวิตมักจะวนเวียนอยู่กับวัดสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ความเชื่อความศรัทธาการทำบุญโรงทานหรือการทำความดีในรูปแบบต่างๆแต่มักจะทำคุณคนไม่ค่อยขึ้นซึ่งในบั้นปลายชีวิตมักจะอยู่คนเดียวรักสันโดษอยู่กับลมหายใจหรืออยู่ในศีลในธรรมซึ่งใครที่เป็นสายเทวดาจงอย่าได้คิดทำความชั่วหรือผิดบาปใดๆเพราะคุณจะได้ผลแบบทวีคูณโดยในพลังงานของคุณไม่สามารถกระทำความผิดบาปได้เพิ่มเติมมากกว่านี้แล้วถ้าในความเชื่อก็คือเคยทำสิ่งเก่าๆมามากแล้วหากเพิ่มกรรมอีกก็อาจจะสาหัสเป็นต้นซึ่งในบางรายอาจจะถึงขั้นไปต่อไม่ไหวจบไปก่อนเวลาอันควรก็มีโดยสายนี้นะครับต้องหมั่นกระทำแต่ความดี มุ่งไปในทางสายขาวจะเจริญรุ่งเรืองในทุกๆทางครับสำหรับสายพระราหูมักจะเป็นสายที่ไม่ช้าก็เร็วชีวิตมักจะเต็มไปด้วยอำนาจวาสนาไม่ว่าจะเริ่มต้นแบบไหนแต่บั้นปลายจะสวยงามซึ่งมักจะเป็นคนใจกล้าใจใหญ่หรือจิตใจดีแต่มักไม่ค่อยยอมคนหรือออกนักเลงแต่ก็มักจะมีโชคลาภโดยหน้าที่การงานหรือการเงินบางอย่างบางเรื่องมักจะได้มาแบบไม่ต้องดิ้นรนหรือลำบากมากโดยเป็นคนที่มักมีเพื่อนฝูงหรือทำงานได้หลากหลายอาชีพโดยคนที่อยู่ในสายพระราหูมักจะมีพฤติกรรมย้อนแย้งหรือหลากหลายในตัวเองหรือเป็นคนหลายบุคลิกตัวอย่างเช่นเช้าเข้าวัดทำบุญใส่บาตรตอนกลางวันบริจาคทานจับจ่ายใช้สอยและตอนเย็นเข้าผับกินเหล้าเป็นต้นเรียกง่ายๆว่าวัดก็เข้าเหล้าก็กินเลยทีเดียวหรืออีกตัวอย่างคือบางคนก็มักชอบเจ้าอารมณ์ใครมีลูกน้องก็ด่าลูกน้องและเราสังเกตดูต่อให้ปากร้ายเจ้าอารมณ์ไม่ค่อยชอบทำบุญแต่ก็มักจะมีโชคลาภเสมอจากด้านการเสี่ยงหรือถ้าทำการค้าก็จะขายของดีหรือได้อะไรแบบไม่คาดฝันแต่สำหรับสายราหูนี้นะครับต้องหมั่นทำทานทำบุญบุญต่อบุญเท่านั้นอย่าขี้เหนียวอย่าตระหนี่เด็ดขาดเช่นถ้าคุณได้เงินมาให้นำเงินบางส่วนมาช่วยเหลือคนบริจาคช่วยเหลือผู้ยากไร้หรือแล้วแต่จะศรัทธา ตามศาสนาของตน บุญวาสนาบารมีของคุณจะถูกเติมตลอด แต่หากตนีขี้เหนียวคุณจะไม่มีอะไรเพิ่มพูน โดยทั้งหมดนี้นะครับพอเรารู้แล้วว่าเราสายไหน เราจะได้ทำตัวได้ตรงสายสักที จะได้เลิกสงสัยกัน ว่าทำไมเราถึงได้มีนิสัยมีชะตาชีวิตเป็นแบบนี้แบบนั้นนะครับลองนำสิ่งที่แมงปอนำเสนอ มาลองต่อยอดกันดู คิดทบทวนกันดูนะครับ ตรงไม่ตรงอย่างไรฝากคอมเมนต์ให้ด้วย ขอบคุณมากครับ